สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเนาะมือนี้พี่ใหม่มากแย่คือบุญแดงอีกเลยเนาะพี่น้องมือนี้พี่ใหม่มาแย่คบุญแดงก็พูดจ่อยเนาะตอนแรกม่ถุนพี่ใหม่บกคิดว่าสีมาถ่ายคลิปดอกเนาะพี่น้องแต่ว่ามือหนีบเนาะบังเอิญบังเอิญมาเจอห้างมิมเนาะพี่น้องพี่ใหม่กันเลยสีมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบื่องห้างมิมพี่น้องม่เห็นหางมิมเนาะเขามาแย่คืบุญแดงเขามาเบื่องนีพี่ใหม่ก็เห็นเนี่ยไปห้างแับใหญ่เนาะแต่ว่าบรเนตใจบ้า มันสิมีหัวหนามหรือบ่อเนาะพี่น้องเดี๋ยวเขาสิมาเบิ่งกันข้างหมากใหญ่ๆมาเนาะพี่น้องเอ้ยดีใจดิสิได้กินมิมสิได้กินอยู่บ่วะเสิอะไรอยู่บ่ดิเนาะพี่แม่สิเอะไรอย,ย,ย,อรอย,ยู่บ่ดิบ่สิได้กินมิมแต่ว่ามีน้ำเนาะพี่น้องเห็นอยู่บ่ดิเดี๋ยวนาะพี่น้องข้างมมนีนี่นี้นี้นี้เด้อข้างเทิงข้างใหญ่เติบ ตอนนี้คู่ดเจอกำลังแย่ไข่มดแดงเนาะอยู่เบื้องหน้านาะพี่น้องจ้าหน่อยคู่จอยมากเฮ้ยแย่ไข่มดแดงฮัก,กับแม่กะมา,มา,มาเพราะท่านได้เฮือกบันไดเนาะพี่น้องกะไรกะไข่มดแดงกับอะไรกับโบายบัไนไดเนาะพี่น้องมามาเจอห้างมีมเดี๋ยวเ้ามาเบิ่งเนาะพี่น้องว่าเออปีใหม่เสียเอาห้างมีมห้างนี่ได้บ่เนาะเออปีใหม่เสียเอาห้างมีมห้างนี่ได้บ่เนาะพี่น้องห้างมางันใหญ่ๆเนหญโอ้มีหัวหนามไข่ตีเอาไปหนึ่งเอาไปยั่งกินกรได้ได ปะเดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิง้งเบิ้งนะอ,อยู่ป่าเนาะพี่น้องตอนนี้อยู่ในป่าเขามาแย่ขขาบุเรีงเบิ้งนี่ก็เลยเห็นห้างมิมอเอาได้อยู่บอดี้นี่เนาะพี่น้องห้างมิมขังหน้าอีกพวกอยู่ขังในปา้าบหมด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 พี่วายแนยมเขามาเอา้าห้างมิมแต่ว่านี่ ห้างหมากใหญ่มานเนื้อเนาะมีหัวหนามอยู่บ่ดิเดี๋ยวขั้นเอากะสีได้ปีนอันนี้ขึ้นและปีนกกกกทมกนี่ขึ้นไปฮักเอาก็ชื่อสีขึ้นโบยาบันไดดอกเอาง่ายๆคะแนมดึงน้ำตัวนี้ออกก่อนดึงเออดึงน้ำตัวนี้ออกน้ำหมากอันนี้ไดนหมากเล็บแมว ภูมิหลังเล็ดแม่อยู่วันนี้ต้องดึงออกก่อนแล้วก็ปีนขึ้นพูนครูจอยอยู่พัวน้องพี่น้องกระเจอ,อยู่ผัแหน่ยาเงเขามาเนาะแหน่คือ,อมดแดงก็ะเลยเห็นเนาะพี่น้องเดี๋ยวใส่เบิรงไขม่มดแดงที่บิมาแหน่ก่อนคือมดแดงก็หลายๆเติบเด็กบอกก็นิีว,นว่า โมมี่ว่าเกิดจ่ายโมมี่กับมาโรวดว้าเต้ยแม่แย่ขาวแดงผู่จอยอยู่เบื้องในผู่จอยเป็นแย่ขาวแดงเนาะพี่น้องแย่สีอาแม่มันมาคูใส่ห้างมีห้างฮแหละมันใจส,อสีอัลม์สบายแย่ดูข้างหลัเขามาจังไดงจังมาเห็นเนาะพี่น้อง เห,ห็มนมีมือ่ซีไทยให้เบื่องคาซักเบิ่งวัดแม่พี่แม่แม่แห่คือบุญแดงแทนหนีได้เลยมาหากักบบเห็นหางมีมจักเถือ่อมาเรื่อยๆอ,อยู่นด้หางมีมเบื้องไหนนี่นี่น้อพี่น้องหางมีมหางใหญ่เติบ แม่มันกับวินอยู่เดี๋ยวถาคู่จอยมาเนาะมาเขาสิเอาจังไรเนาะพี่น้องถาเบิ่งกันโอ้ยอยู่น้ำอยู่น้ำซ้ำอยู่ห่มอันนี้ห่มกกอ่ะนะแต่ว่ากะสิเอาบ่หยากหรอกขึ้นไปนี่แล้วก็ฮักเอาเป็นหนา่ไเปเลยเจ้าจันทร์มาตอดที่มาตอดนาคอยบั่งแย่นี้ไม่สบา จะไปดีพี่น้องถ่ายอะไรบอหนิถ่ายอะไรบอนาก็ชิคายเห็นเ่นาเม่มันนี่มันตอดแม่เดียวบอมันตอดนาคอยตอดอะไรก็นนได้อาไปรเอาไปดยนี่เด็กนายยังอยู่อยู่พื่อนได้ออกจับขั้นท่าประถดเด็กนายมันสีอันนี้บ่ คอยเอาใหม่ไปแอนิมัตไปตีมัตเอาได้อยู่รเดี๋ยวเอาไปคู่เอาไปคู่ใส่เขาขอยังมีกลัวเดือดแล้วแงงไหมันว่ต่อแถะบอว่าตอนาขาได้เปิดอันหนึ่ง อ๋อไม่สาวข่อยกระดัยกจะจนเมยบดแดงของข่อยมีร้ายกว่าบดเจ็บแต่ข่อยย่านหนาค่อยๆเจ็บสม,มุดรครบหนาสิอ้วนครั้งหนึ่งนะบัดนี้

เขาปลาใบเนาะเทียวนมามานอไหนบดเจีบสมุดกัดตบาแตบามันอันนี้เนาะพี่เนาะตีใข้ขมึอเบื่อเขม่งเเด็ก้นเออกครับ่เลย้ามุนออกกับว่าเด็กไหนนี่วะอื้าถูกดอันพี่ มันคือตอดเนาะกี่เป็นหอยตอดคือคือคือยงครบนี่แบบยุงการนี่หอยตอดนาะใช่ค่ะเหรอบ่เห็นหอยมาเมื่อยืนได้บ่ค่ะสมุดครบหอ้ยหอยไปเกิดใจเป็นนี่ปะบวได้ดอกน้องพี่น้องบาสีเอามีบวไดรสามารถถาเบิรงไข่มดแดงซาบัดเมื่อเนาะว่าเออสีได้ไข่มดแดงได้เป็นไรถึงมีมตอดเป็นหอยคือยุงเลย แบบเด็กก็ยุ่งกะถามมาเบิ่งเนาะบรรณาพีใหม่สิไข่อยู่บ่เนาะพี่น้องแต่ถามมาเจ็บบ่บวดเจ็บเนาะสัมกันกับหมุดอันนี้สัมกันกับหมุดที่พีใหม่แห่กัดเนาะพี่น้องมันข้าห่างควงตะเบ็ดเลยเนาะมันข้ห่างควงตะเบนไปยังเดจ้ะห่วงบ่ห่วงห้งมันห่วงแบบนี้ไปเนาะพี่น้องเแี่ไข่มุแดงต่อบุได้สัมมันอันนี้เอาบอเป็นเนาะพี่น้องไป พี่น <man> <man ye så rails> ้องข่อยแง่สองห้างสองห้างห้างเทิงปอดคว่ลายหัวจอยเบื้องนะยังไปทอยห้างผู้นอยังไปถอยห้างผู้พี่น้องก่อ้อเพร่ามันงห้สิถอกก่อนใช้ือจขบเบื้งนะพี่น้องมีแต่แม่เป่งกับจอยปอดอาญาแม่เป่งแม่เป่งกับไข่เนาะอาญาอาจจะถ่ายข่อยอันนี้เออจะถ่ายถ่ายน้ำถ่ายน้ำหนึงขอน้ำเมือนึง A cốp cotton tay mặt của mình nắng mục cắp bạc. Bye. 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 เออแคลื่นมาไหมสาดนแค่ไหนดดตาเนี่ยกระช่างม่เปิดจะมีเตะจะมีเตะยังไปยังมันเด้อเอนะใค่ใส่เสหันไนะเออเจ้าเอันนี้ก่อนเดี๋ยวจะจะเอาข้นนี้เนาะถอก่อนถอก่อนพอใหม่อมั่นอ่อนน้่เย่งป้าม่เป็ดไป คอสคอส้าม uh, no ีเปล่งได้ด hmm. in <t bowls are eze> mm ีพวกมีแม่เปล่งได้แห้งแล้วจะเนาะจะได้ดขกคูจอยยังาได้่าของข่อยนาเจ๊ะเนาะข่อยนน่กัไ่าพี่ะเนไ่สาวข้นห่าเนต่างสูข่อยกฮักมาหลแต่อยู่หนเดเอาอันนึง

ทงเหน่อยจะมาทงเหน่อยเดวเหนื่อยถนนเหน่อยเลยก็เนี่ยก็ถอด่็เป็นดอกสิมาว่าขอยัดถอกไหมขอยัดบังต้องจับจังสิจังสิอันนี้ถอดวะมาจับจังสิจิตมึงมาจับจิตอันสิเออเดี๋ยวขอยไปถอกบนแดงกันเด้อพี่น้องตอนนี้เท่ากับมาฮอดดงแล้วพี่น้องเมื่อยได้ขอยอยากปิดคลิปเดี๋ยวจะเมื่อย เมื f, thì ่อยแล้วพี f, ่น้องจากน่อยนางพาก็เลือเจ้ขนาดว่ามือนิมโบแลดเนาะพี่น้องเมื่อยแห้งอันนี้ายไาสาวข่าขได้เนาะเอ่อลายเติบแน่เด็ดเนืยจุ้งี่่ไจ้ ถอกไปแต่เทือนหนึ่งยังเทือนนี้เป็นเทือนที่สองแล้วพี่น้องพีาสิถอกไม่บอกไปสาวสันหรือไ่สาวเน่าเอาไ่สาวมาสองอันน้องเมื่อนี่กะตาสองอันของครูจอยใหม่เน่าของปีใหม่ใหม่สัน นไดอยู่บ้างคุณผู้ชมได้บ่มาสิบาเหนื่อยผมเคยเหนื่อยขนาดนี้จค่เพียงของปีใหม่เนาะพี่น้องได้เติบเนาะ ตองจดจะดแต่งเดียวจะจะขือขี่หายแทะ้ตากคนใหญ่ีงสการเอาไว้สสกันหนอาถอของข่อยก็ไดาขงจังถอบาดเดียวเดมจังม้วใหม่าปนหยปนกันบพมีการแข่งเดี๋ยวจะมีการแข่งร่วมกันเลยของข่อยบ่มีใครดิสอสกรตาข่อยก็ได้มันจังสอสมัย ตากไม่ก<ส> <T> ับเจ้าขอนสีทอกนี่พ่อบ่อสำนักล้วเาบอพี่น้องอู้เดี๋ยวพี่ไมีแต่ไข่เมืองสิไปเดี๋ยวพี่ใหม่ถอกไข่มุกแดงก่อนเด้อพี่น้องสิทอกเสร็จทั้งอย่างขอเงี้ยหน่อยกันสีไทยน้ำอันนี้น้ำก็ถอกว้ามาใส่เครื่องกระต่ายแล้วพี่กระต่าหน่อยเคยวายแย่รอบใหม่เนาะพี่น้องหลังจากที่ถอกแล้วห้องกามาแล้วก็แย่รอบใหม่เมื่อยดิขึ้นไปแย่เอาอยู่เกลางเทิงบึงยานี่ ห้างเดียวเล้ได้ดีนะทางใหญ่ๆไม่ทางใหญ่ๆแต่ว่ามันใหญ่ยากแข่งไปสาวขึ้นยากแก่ทางขึ้นไม่ยากบุกบืนเอาวค่ะเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งจะห้างใหญ่จ้ะประมาณสามสี่ค่ะม่สี่ไม่งงามเนาะงามอันนี้พี่น้องเลยงามแหค่เขาคื้อการท่ะเลเจ้ะอตัวหนึ่งถือออกตา บรรดากินน้ำเดวบัรดาบรรดข้าเห็นห้างใหญ่เดียวกระเป๋าแก็บไปซื้อนะแบกซื้อบรดกินน้ำเดาห้างใหญ่ลงเมื่อมอสชาอดดบุ่มพะจังเศษอีแก็บเกอ่าหลักกระสีด้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องสิไปพูนสิไปกินน้ำหลักกระสีเลาะเมื่อเลยบบดนี้เมื่อยเมื่อยเมื่อยแห้งอันนี้เมื่อนี่เจอกันใหม่เนาะพี่น้องคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย